ทรงรัตนพิมานชัย ขิงแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แผนแผ่ เรือ กระบวนต้นแพรว เพลิดพริ้ง พายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้ว แพรวพันนารายณ์พายอ่อนหยับ จับงามงอน